เรื่องความคืบหน้าโครงการสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข6บางปะอินนครราชสีมาซึ่งคุณ ฉัตร สุภัทรวณิชครับ เป็นผู้ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมอบหมายให้ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านมนพร เจริญศรีเป็นผู้ตอบซึ่งท่านรัฐมนตรี จะ มาพร้อมที่จะตอบแล้วนะครับผมขอเชิญคุณฉัตรครับสุภัทรวณิช ได้เลยครับเชิญครับ เชิญครับ
ขออนุญาตครับท่านประธานสั้นๆนะครับ ผมทิติการทิติพุทธิกุลนะครับผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต3นะครับจะฝากประธาน ตำหนิไปยังทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับว่า เรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ต มานานนะครับวันนี้เนี่ยอยากให้ท่านเสียสละเวลามาตอบกระทู้บ้างนะครับ ให้ท่านมีความชัดเจนในการทำงานเหมือนที่เคยเป็นอดีตประธานวิปมาก่อน ตอนที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ย รัฐมนตรีไม่มาตอบเนี่ย ท่านก็ตำหนิ นะครับฝากท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ท่านรัฐมนตรี <coughs> ได้ตอบว่าจะขอเลื่อนเป็นวันที่26นะครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมฉัตร สุภัทรวณิชผู้แทนราษฎรนครราชสีมาเขต1นายโมพรรคก้าวไกล วันนี้กระทู้ถามของผมต้องขอบพระคุณ ท่านรัฐมนตรีนะครับที่ได้เข้ามาเตรียมที่จะตอบคำถามกระทู้ของผมครับเป็นเรื่องโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข6สายบางปะอินนครราชสีมาหรือจากนี้ไปจะขอเรียกว่ามอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมาหรือมอเตอร์เวย์โคราชนะครับที่มาครับผมก็เป็นคนโคราชคนหนึ่งตั้งแต่จำความได้ต้องเดินทางจากโคราชเข้ากรุงเทพไปมาคนโคราชคนอีสานคนที่จะต้องเดินทางไปมาระหว่างอีสานกับกรุงเทพจะต้องใช้ถนนมิตรภาพ ตั้งแต่เดิมถนนยังสวนกัน ใช้เลนสวนกันไปมาจนพัฒนามาเรื่อยๆโครงการมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชเป็นความหวังตั้งแต่หลายสิบปีมีการพูดถึงกันมานานแล้วกว่าจะสร้างเราก็รอคอยความหวังที่จะมีถนนเส้นใหม่มีทางด่วน จวบจนวันที่ได้เริ่มก่อสร้างเราก็รอคอยว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ แล้วก็วันนี้คำถามหลักสำคัญแน่นอนครับอยากจะสอบถามว่าเมื่อไหร่จะเสร็จที่มาวันนี้ผมได้สอบถามนะครับพี่น้องประชาชนโคราชหรือท่านใดที่อยากจะมีคำถามทำนองเดียวกันนี้เพื่อที่ผมจะรวบรวมมายื่นต่อสภาแล้วก็กราบเรียนท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีคมนาคม บางท่านตอบมา ว่า ตั้งแต่เริ่มสร้างถนนมอเตอร์เวย์บางปะอินลูกๆยังเล็กอยู่ทุกวันนี้โตกันหมดแล้วยังไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหมแต่ว่าสิ่งที่ถามกันมาเยอะที่สุดมากที่สุดก็คือว่าชาตินี้จะได้ใช้ไหม ถนนเส้นนี้นะครับเลื่อนแล้วเลื่อนอยู่จะเลื่อนต่อไปไหมครับผมเองเป็นคนโคราชที่เวลารับทราบว่าจะได้ใช้ก็ดีใจตั้งความหวังทุกครั้งที่บอกว่าปลายปีนี้ปลายปีนั้นจะได้ใช้แล้วมันก็เลื่อนครับ ทีนี้เรื่องถนนนี้นะครับก็ขออนุญาตพูดถึงในรัฐบาลก่อนๆนะครับได้มีการติดตามได้มีการพยายามที่จะสอบถามอย่างเข้มข้นขออนุญาตพูดถึงท่านสสสุรเชษฐ์นะครับประวีณวงศ์วุฒิซึ่งไม่เสียหายอะไรก็ได้อภิปรายอย่างเข้มข้นติดตามช่วยคนโคราชติดตามช่วยคนอีสานติดตามความคืบหน้าของโครงการ แต่โครงการที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นว่าคืบหน้าเหมือนกันครับประกาศเลื่อนต่อนะครับ ทีนี้เราก็ทราบเหตุผลประกอบกันมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณที่บานปลายเงื่อนไขการก่อสร้างสิ่งต่างๆที่จะเป็นเหตุผลก็ได้แถลงไขออกมาแต่ท่านประธานครับในการก่อสร้างนั้น น่าจะมีการได้ศึกษาอย่างดีรอบคอบเนื่องจากเป็นโครงการระดับเมกะโปรเจกต์หลายหมื่นล้านบาท แล้วก็เลื่อนแล้วเลื่อนไปเรื่อยๆมีข้อมูลชุดความคิดที่ออกมาเรื่อยๆนะครับในรอบแรกนี้ผมอยากจะขอถามไปยังท่านรัฐมนตรีคมนาคมครับประการแรกนะครับเมื่อไรจะเสร็จแล้วที่เสร็จนั้นหมายถึงเสร็จทั้งเส้นนะครับไม่ใช่ว่าเปิดได้บางส่วนแล้วก็บอกว่าเสร็จแล้วนี่คือประการที่1ครับประการที่2นะครับ เป็นไปได้หรือไม่ที่จะเปิดในบางช่วงให้พี่น้องประชาชนได้ขึ้นไปใช้ได้ไปทดสอบได้ไป รู้จักถนนที่เป็นทางเลือกนะครับไม่ใช่เพียงแค่ช่วงเทศกาลก็เปิดให้ใช้หลังเทศกาลก็ปิดมีพี่น้องประชาชนหลายคนบอกว่าถนนมอเตอร์เวย์เนี่ยที่ผ่านแถวบ้านพอปิดไปแล้วต้นไม้หญ้าก็ขึ้นรกซึ่งอาจจะส่งผลให้ถนนเนี่ยเสียหายได้ใน การสอบถามครั้งแรกนี่ก็ขอเรียนสอบถาม2ข้อนี้ผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีคมนาคมขอบพระคุณครับ
ครับ ต่อไปขอเชิญท่านมนพร เจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเป็นผู้ตอบนะครับผมต้องขออภัยครับอ่านชื่อรัฐมนตรีคราวที่แล้วก็ผิดนะครับ ท่านมนพรเจริญศรีครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมนพร เจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้มาตอบกระทู้ของท่านสมาชิกนะคะ ในโครงการดังกล่าวฉันอยากจะขออนุญาตฉายสไลด์ให้เห็นภาพรวมของทั้งโครงการจะใช้เวลาประมาณ 3.5 นาทีเชิญรับชมค่ะ
โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 สายบางปะอิน นครราชสีมา ระยะทางรวม 196 กิโลเมตร ปัจจุบันการก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จ 24 สัญญา จากทั้งหมด 40 สัญญา ในขณะที่สัญญาอื่นๆ มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง รวมถึงสัญญาที่ได้รับการอนุมัติงบประมาณเพิ่ม ซึ่งในรอบเดือนกันยายน 2566 ได้ดำเนินการก่อสร้างส่วนต่างๆ ดังนี้ สัญญาที่ 1 อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานโอเวอร์พาสข้ามทางหลวงหมายเลข 308 ถนนอุดมสรยุทธ์และทางหลวงหมายเลข 32 ถนนสายเอเชีย นอกจากนี้ยังมีงานก่อสร้างสะพานไมเนอร์บริดจ์ 5 แห่ง ระหว่างก่อสร้าง ปัจจุบันได้เบี่ยงการจราจรบนทางหลวงหมายเลข 32 ถนนสายเอเชีย โดยช่องจราจรยังคงมี 4 ช่องตามปกติ ภาพรวมสัญญาที่ 1 คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคม 2568 สัญญาที่ 2 อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานบริเวณกิโลเมตร 2+500 เพื่อรับรถจากถนนพหลโยธินเข้าสู่มอเตอร์เวย์สาย 9 คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายน 2567 สัญญาที่ 4 อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานข้ามบ่อทรายเดิมจำนวน 3 แห่ง สะพานบริเวณต่างระดับวังน้อย และทางเข้าออกด่านวังน้อยจำนวน 6 แห่ง คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน 2568 สัญญาที่ 5 ประกอบด้วยการก่อสร้างถนนขนาด 6 ช่องจราจร การก่อสร้างสะพานข้ามคลองระพีพัฒน์และสะพานต่างๆ ปัจจุบันอยู่ระหว่างรอการก่อสร้างถนนและสะพานบริเวณกิโลเมตร 15 ถึงกิโลเมตร 15+600 สัญญาที่ 18 อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานยกระดับแทนรูปแบบเดิมที่เป็นงานถนน คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนตุลาคม 2567 สัญญาที่ 19 อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานยกระดับแทนรูปแบบเดิมที่เป็นงานถนน คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน 2567 สัญญาที่ 20 อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานต่างระดับขาเข้าและขาออกด่านมวกเหล็ก ก่อสร้างสะพานโค้งคอนกรีตยันผาหิน และก่อสร้างสะพานเชื่อมชุมชน คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม 2567 สัญญาที่ 21 อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานยกระดับแทนรูปแบบเดิมที่เป็นงานถนนเพื่อลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคม 2568 สัญญาที่ 23 อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานข้ามคลองลำตะคองจำนวน 7 สะพานคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคม 2568 สัญญาที่ 24 อยู่ระหว่างก่อสร้างจุดกลับรถใต้สะพานคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน 2566 สัญญาที่ 34 อยู่ระหว่างก่อสร้างกำแพงบังสายตาพร้อมวัสดุปิดคลุมแบบสมบูรณ์บนสะพานยกระดับช่วงผ่านเรือนจำกลางคลองไผ่ซึ่งจะแล้วเสร็จในเดือนธันวาคม 2566 นอกจากนี้ยังมีงานก่อสร้างถนนและรั้วด้านล่างสะพานยกระดับบริเวณเดียวกันคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดในเดือนมีนาคม 2567 สัญญาที่ 39 อยู่ระหว่างก่อสร้างทางลาดขึ้นลงสะพานยกระดับข้ามมอเตอร์เวย์สาย 6 บนทางหลวงหมายเลข 2068 และบนทางหลวงหมายเลข 2198 คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนธันวาคม 2566 นอกจากการก่อสร้างงานโยธาแล้วในส่วนงานระบบปัจจุบันได้เข้าดำเนินงานครบทั้ง 9 ด่านและมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง สำหรับการเปิดใช้มอเตอร์เวย์สายนี้ในเทศกาลปีใหม่ 2567 จะเปิดใช้ชั่วคราวช่วงปากช่องถึงทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมาจากนั้นในปี 2567 จะเปิดทดสอบระบบโดยยังไม่เก็บค่าผ่านทางและจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบพร้อมเก็บค่าผ่านทางในปี 2568
ท่านประธานที่เคารพคะนี่คือวิดีทัศน์ในภาพรวมของ โครงการบางปะอินนครราชสีมาหรือเราเรียกว่าโครงการ M6 นะคะซึ่งเป็นโครงการทางหลวงพิเศษนะคะสายบางปะอินสระบุรีนครราชสีมาซึ่งมีระยะทางทั้งสิ้นนะคะ196 กิโลเมตรค่ะการก่อสร้างโยธาอย่างที่ดิฉันได้ อยู่ในวิดีทัศน์นะคะมีทั้งหมด40 สัญญาโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะในจำนวนทั้งสิ้นนะคะ28 สัญญาแล้วก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างอีก12 สัญญานะคะ ซึ่งความก้าวหน้าของงานโยธา แล้วเสร็จประมาณ 91.96% นะคะส่วนการก่อสร้างในการที่จะสร้างด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางนะคะร้อยละ 52% ส่วนงานก่อสร้างด่านธรรมเนียมนะคะด่านค่าธรรมเนียมเราก็จะเร่งรัดให้ดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จในทั้ง9ด่านภายในเดือนกันยายนปี 2567 นี้ค่ะทั้งนี้นะคะโครงการได้รับการจัดสรรงบประมาณ จากเดิมเพิ่มเติมนะคะซึ่งเป็นแบบ อย่างที่จัดสรร เพิ่มเติมเข้ามาอีกจำนวนหนึ่งนะคะเป็นเงิน 4,970 ล้านบาทนะคะแล้วก็จะมีการเร่งรัดให้ดำเนินการก่อสร้างทั้งหมดนะคะให้แล้วเสร็จประมาณเดือน พฤศจิกายนนะคะปี 2568 นะคะถึงอย่างไรก็ตามนะคะกระทรวงคมนาคมโดยกรมทางหลวงนะคะก็เตรียมโครงการดังกล่าวนะคะเพื่อเสนอต่อครม.ในการอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมอีกนะคะในวงเงิน 1,740 ล้านบาทสำหรับงานโยธานะคะก็ได้มีการปรับแบบนะคะในบางส่วนนะคะแล้วก็ขณะนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างไปแล้ว ทั้งระบบนะคะทั้งงานก่อสร้างในส่วนของโยธาและงานระบบจะแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน 2568 ค่ะท่านประธานคะ ขณะที่ถนนเส้นทางดังกล่าวเป็นประตูสู่ภาคอีสานซึ่งมีทั้ง 20 จังหวัดแล้วก็เป็นถนนสายหลักนะคะทางกรมทางหลวงโดยกระทรวงคมนาคมก็ได้เร่งรัดให้ผู้รับจ้างดำเนินการก่อสร้างส่วนของการขอรับงบประมาณเพิ่มเติมนะคะทางกระทรวงคมนาคมได้มีความพร้อมแล้วที่จะเร่งรัดแล้วก็นำเสนอครม.ในงบประมาณที่เหลือถ้าเส้นทางดังกล่าวได้มีการเปิดใช้ดิฉันเชื่อมั่นว่าเส้นทางนี้จะสร้างอำนวยความสะดวกให้หลายเส้นทางไปสู่อีสานมีความสะดวกสบายนะคะแล้วก็ล่นระยะเวลาการเดินทางโดยเฉพาะนะคะการขนส่งทางบก นอกจากนั้นค่ะพี่น้องชาวอีสานก็หวังว่าความเจริญในภาพของท่านนายกเศรษฐาทวีสินท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่กำกับดูแลกระทรวงคมนาคมจะมีการผลักดันโครงการเหล่านี้ให้สำเร็จแล้วก็เป็นความหวังของพี่น้องคนอีสานต่อไปค่ะฉันขออนุญาตตอบคำถามแรกของท่านสมาชิกค่ะท่านประธาน
เชิญท่านผู้ถาม คำถามที่สองครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับฉัตร สุภัทรวณิชผู้แทนราษฎรนครราชสีมาเขต1นายโมพรรคก้าวไกลครับ ต้องกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับขอบพระคุณใน Presentation นะครับที่ได้นำมาเสนอครับผมมีข้อสังเกตนิดนึงครับว่า ข้อมูลชุดที่ท่านนำมาเสนอนั้นนะครับจริงๆแล้วก็เป็นข้อมูลที่สามารถพบได้ทั่วไปที่พยายามมีการรณรงค์สื่อสารออกมาแล้วก็หากจำไม่ผิดนะครับข้อมูลชุดนี้ได้รับการเสนอครั้งแล้วครั้งเล่าผมเองอาจจะคาดการณ์ในเชิงลึกนะครับว่าในฐานะผู้บริหารเจ้ากระทรวงท่านมีกรอบในการทำงานยังไงนะครับแล้วก็มีตัววัดผลมีตัวชี้วัดที่จะเร่งรัดในฐานะเป็นผู้บริหารระดับสูง ท่านเข้าใจดีครับอย่างที่ได้เรียนเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างไรแต่ว่าการ เหตุผลแล้วก็คำอธิบายที่ได้แถลงออกมานั้นจริงๆแล้วเป็นแผนดำเนินงานของราชการจะเป็นการดีมากนะครับหากมีการเร่งรัดแล้วก็ ใส่ใจในรายละเอียดในเชิงลึกไปกว่านี้เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นลักษณะการตอบที่ผมเป็นคนโคราชได้ยินครั้งแล้วครั้งเล่าเลื่อนแล้วเลื่อนเล่ามันถึงวนลูปที่ว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอยู่จะเลื่อนต่อไปไหม ผมได้รับการบอกกล่าวตั้งแต่ว่าโครงการนี้จะเสร็จปี 63 เลื่อนเป็น 64 เป็น 66 นี่เป็น 68 นะครับตรงนี้อยากจะเป็นข้อสังเกตเผื่อผู้บริหารระดับสูงเจ้ากระทรวงจะได้ระแวดระวังแล้วก็ ดูแลนะครับให้อย่างชัดเจนนะครับเพราะนั้นคำถามที่2นะครับจริงๆแล้วอยากจะทราบว่ามีกรอบในการทำงานมีการเร่งรัดในเชิงลึกที่จะทำให้ โครงการมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชเส้นนี้สำเร็จลุล่วงภายในกำหนดการได้อย่างไรขอบคุณมากครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมนพร เจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมจากประเด็นคำถามที่2ที่ท่านสมาชิกได้นำเสนอนะคะก็ขอกราบเรียนว่า วิดีทัศน์ที่ดิฉันนำเสนอ นั้นเป็นวิดีทัศน์ที่เกี่ยวกับรายละเอียดภาพรวมของโครงการทั้งหมด เราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิดีทัศน์นี้ได้เพราะวิดีทัศน์นี้คือมาจากพื้นฐานความเป็นจริงมาจากโครงการจริงๆนะคะการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมก็คืออย่างที่ดิฉันได้นำเสนอว่าเรามีการของงบประมาณเพิ่มเติมต่อครม.นะคะ รายละเอียดดังกล่าวการสั่งงานในเชิงลึกปัจจุบันนะคะการกำกับดูแลจะไม่มีการสั่งงานในเชิงลึกค่ะมีการสั่งงานโดยเปิดเผยตรงไปตรงมาถูกต้องตามระเบียบของการกำกับดูแลของกระทรวงคมนาคมในการนำเสนอโครงการในหน่วยงานดังกล่าวนะคะกระทรวงคมนาคมก็ได้เร่งรัดที่จะให้มีการเปิดการใช้อย่างเร็วที่สุดแต่เราต้องยอมรับนะคะว่าการใช้เงินงบประมาณทุกโครงการที่เป็นเงินมาจากภาษีของพี่น้องประชาชนต้องมีการใช้อย่างรอบคอบและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อโครงการนั้นๆในคำถามที่2นะคะที่ฉันจะได้พูดถึงแผนงานการเปิดใช้งานของโครงการดังกล่าวนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่ ปี 2567 ใกล้ๆอีกไม่เพียงไม่กี่เดือนนี้นะคะก็เป็นนโยบายที่เราจะเปิดใช้ในช่วงของปากช่องถึงทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมานะคะดังในภาพ ก็จะเปิดให้ใช้ในระยะทางแรกก่อนนะคะในจำนวน 80 กิโลเมตรค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีการทดลองระบบนะคะเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนในปี 2568 นะคะ ต่อจากนั้นนะคะก็จะมีการเปิด ทดลองให้ใช้บริการฟรีนะคะประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะถึงเดือนธันวาคมนะคะภายหลังปี 2568 นะคะภายหลังงานก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะก็เป็นปี 2568 นะคะแล้วก็จะให้มีการเปิดบริการเต็มรูปแบบนะคะพร้อมทั้งมีการเก็บค่าผ่านทางแต่ละด่านนะคะตลอดเส้นทาง ทั้ง 196 กิโลเมตรนะคะ ต้นปี 2569 ค่ะนี่คือภาพรวมของการเตรียมการให้เปิดท่านประธานที่เคารพคะ จริงๆโครงการทุกโครงการล้วนมีความสำคัญเพียงแต่รัฐบาลจะให้ความสำคัญโครงการไหนก่อนหลังเพราะการคิดโครงการแต่ละโครงการซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ เราจะต้องอาศัยงบประมาณจากการเก็บภาษีของพี่น้องประชาชนแต่ละไตรมาสแล้วมาลำดับความสำคัญของโครงการนั้นๆเราทราบค่ะว่าฐานะเศรษฐกิจของประเทศที่ผ่านมาเรามีภาระเงินกู้มหาศาลความจำเป็นเร่งด่วนในภาพรวมของพี่น้องประชาชนที่ยังลำบากเพราะฉะนั้นการจัดสรรงบประมาณแต่ละบาททุกบาททุกสตางค์รัฐบาลจึงเล็งเห็นความสำคัญของแต่ละโครงการเช่นเดียวกันค่ะแม้กระทั่งโครงการของ โครงทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองของสายบางปะอินนครราชสีมา หรือ M6 ท่านประธานคะบ้านดิฉันอยู่นครพนมอยู่ภาคอีสานเป็นจังหวัดชายขอบดิฉันก็อยากให้โครงการนี้สำเร็จเหมือนทันใจว่าสำเร็จเดือนนี้ได้ไหมปีหน้าได้ไหมปีโน้นได้ไหมเช่นเดียวกับความรู้สึกของท่านสมาชิกค่ะแต่เราต้องยอมรับว่า ข้อสำคัญคืองบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรไปไม่เพียงแค่กระทรวงคมนาคมเท่านั้นยังมีกระทรวงอื่นๆอีก ต่อข้อซักถามของท่านสมาชิกนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการสร้างเมืองทางเลี่ยงเมืองระหว่างสายบางปะอินไปจนถึงนครราชสีมาฉันจะนำข้อเสนอของท่านสมาชิกในการเตรียมการขอรับงบประมาณเพิ่มเติมจากครม.แล้วก็เร่งรัดกำชับผู้รับจ้างแต่ละช่วงสายทางให้ดำเนินการก่อสร้างอย่างเร็วที่สุดขณะเดียวกันก็กำชับเรื่องของความปลอดภัยในช่วงระหว่างก่อสร้างและกำชับให้พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงไม่ให้มีผลกระทบในระหว่างก่อสร้างเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับถือว่า จบกระทู้นะครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตอีกนิดนึงครับยังเหลือเวลาอีกนิดนึงนะครับครับฉัตร สุภัทรวณิชครับผู้แทนราษฎรนครราชสีมาเขต1นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ กราบเรียนท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับเป็นคำตอบที่ยอดเยี่ยมมากครับแต่ถ้าว่าผม อยากจะให้มีการเปิดเผยโปร่งใสอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดถึงจริงๆครับ ในรัฐบาลก่อนสสสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิของเราก็เคยอภิปรายเรื่องนี้และเคยให้ข้อคิดเห็นไว้ว่าแต่ละโครงการเนี่ยที่ยังเหลือจริงๆเป็นข้อมูลเก่าเลยนะครับ40โครงการเนี่ยเสร็จไปแล้ว24เหลือ16เนี่ยนะครับเราเคยสอบถามกระทั่งว่าแต่ละสัญญาน่ะได้จัดสรรงบประมาณลงไปแต่ละสัญญาหรือไม่อย่างไรมิเช่นนั้นเราก็จะได้ยินคำตอบมาเรื่อยๆว่า40สัญญาเสร็จไปแล้ว24เหลือ16ครับปรากฏว่าบางสัญญาอาจจะมีการข้ามงบประมาณแล้วก็ยังไม่ได้นำงบประมาณไปด้วยเหตุผลต่างๆนานาด้วยความจำเป็นด้วยความที่เรามีงบประมาณจำกัดแล้วก็เรียงลำดับทีนี้มันส่งผลครับส่งผลให้ทางมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชเนี่ยมันก็ไม่สามารถสร้างได้เสร็จครบ 100% เต็มเส้นสักทีหนึ่งนะครับก็เป็นทั้งข้อสังเกตไปยังท่านรัฐมนตรีอย่างไรก็ดีครับวันนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวโคราชคนอีสานทุกคนที่รอที่จะใช้ ทางหลวงมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมาเพื่อที่จะเพิ่มความสะดวกในการเดินทางส่งเสริมเศรษฐกิจระบบโลจิสติกนะครับก็จะได้คำตอบแล้วก็วาดหวังว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เรารอปลายปี 68 เราจะได้ใช้ ทางหลวงเส้นนี้ก่อนจะถึงปลายปี 68 ได้รับทราบจากท่านรัฐมนตรีแล้วว่าจะมีการเปิดทดลองใช้และได้ให้ ทดลองได้ใช้ถนนจริงนะครับก่อนเป็นช่วงๆไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานไปขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับท่านรัฐมนตรีจะตอบไหม นิดหน่อยก็ได้ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมนพร เจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมต่อข้อ ฝากนะคะของท่านสมาชิกที่ได้ฝากประเด็นไว้ดิฉันจะ นำไปปฏิบัติแล้วก็จะมีการเปิดเผยข้อมูลทุกสัญญานะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางการสื่อสารทั้งเว็บไซต์ของกระทรวงคมนาคมแล้วก็ของโครงการแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะขอกราบขอบพระคุณที่ท่านสมาชิกได้เป็นตัวแทนของคนภาคอีสานทั้ง20จังหวัดนะคะได้สอบถามความคืบหน้าของโครงการดังกล่าวส่วนดิฉันเองซึ่งมาจากทางภาคอีสานเช่นเดียวกันก็จะทุ่มเททำงานเพื่อให้เส้นทางดังกล่าวเปิดใช้ให้เร็วที่สุดนะคะตามแผนงานการดำเนินที่เราได้วางแผนไว้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่ให้เกียรติมา